สวัสดีค่ะ พามาดูต้นถั่วพลูนะคะ พี่ชายบีได้ปลูกเอาไว้ค่ะ ข้างบ้าน ทำค้างให้เขาก็ทำแบบง่ายๆเห็นไหมคะ ใช้เศษไม้ไผ่ทำเอาค่ะ ปลูกไว้ไม่เยอะค่ะ ห้าหกต้น แต่ว่าห้าหกต้นนี้ก็พอได้กินแล้วนะคะ เศษใบไม้ เศษหญ้าสด เราไม่เผาทิ้งนะคะ เราหมักเอาไว้ทำเป็นปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ย่อยสลายค่ะ มะขามค่ะ เราพยายามตัดกิ่งให้เขาเรื่อยๆ เขาก็จะแตกยอดให้เราได้กินบ่อยๆนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ นี่ก็เริ่มทยอยแตกยอดให้อีกแล้วนะคะ มาดูแตงโมกันต่อค่ะ ไม่ทราบว่าอีกนานไหมคะ กว่าจะเก็บได้ บีก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้นของเขาเริ่มจะตายแล้วนะคะ ในห่วงนี้บีได้โรยเมล็ดแครอทเอาไว้หนึ่งซอง ขึ้นไม่เยอะค่ะ ขึ้นแค่สามสี่ต้นเอง ไม่รู้ว่าเขาจะลงหัวให้เราไหม ผักกาดขาวแปลงนี้รู้สึกว่าเริ่มจะเป็นหนอนแล้วนะคะ ปกตินะคะ เพราะว่าเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีค่ะ ปลูกแบบอินทรีย์ เห็นไหมคะ ใบเริ่มแหว่งแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราปลูกแบบปลอดสารพิษ หนอนกินบ้าง คนกินบ้าง แบ่งๆกันค่ะ ต้นนี้ร้อยกินหมดเลยค่ะ กินกับเกลี้ยงเลย แปลงนี้ที่ป๋าได้ลงต้นคะน้าเอาไว้ค่ะ ต้นมะกอกค่ะ มีอยู่ต้นเดียวแต่ว่ายอดเขาสามารถเก็บกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือพวงค่ะ ที่ได้ปักชำกับต้นมะเขือเอาไว้ ดูเขาแข็งแรงดีนะคะ ค่ะ นี่ลำต้นของเขาเป็นต้นมะเขือค่ะ ตรงนี้เป็นต้นมะเขือนะคะ ส่วนกิ่งนี้เป็นกิ่งที่ว่าเอาต้นมะเขือพวงมาปักชำเอาไว้ค่ะ เขาก็ติดให้แล้วค่ะ กิ่ง กิ่งนู้นก็ใช่ค่ะ กิ่งนี้ก็ใช่ค่ะ สามกิ่งค่ะที่ปักชำเอาไว้ รอติดตามต่อไปค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงกัน